ฝนตกมาก็มีปลาพี่น้องเอ้ย สมชื่อว่าปลาน้อย สิเฮ็ดจั่งใดเอา อันเศษไม้เศษไหลก็หลายหลาย ว่าสิปิ้งเอาว่าซั่น เพื่อนบ้านเอามาให้จ้า ตอนนี้ฝนก็ตกริน รินแฮงเติบ ในน้ำนี่ก็มีเกลือเด้จ้า เอาเกลือใส่นำ ล้างน้ำเกลือเพิ่นว่า เพื่อนบ้านเอามาส่งจ้านี่ เบิ่งติล่ะใบไม้ เป็นหยังจั่งบ่เอาแต่ปลา เอาใบไม้มาหยังบ่เนาะ หมกปิ้ง ดีใจนำคนที่ได้เครื่องมือใหม่เด้อจ้า ครีเอเตอร์ที่ได้รับเครื่องมือใหม่ การสร้างรายได้จากเนื้อหา เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็ดีใจจ้า เพื่อนครีเอเตอร์นำกันล่ะจ้า เพิ่นเฮ็ดมาได้ 4 เดือน เพิ่นผ่าน บ่คือสมัยตั้งแต่หมู่เฮาเฮ็ดเนาะ แต่ปรียา คนขยันเฮ็ดบ่ 60,000 นาที แต่ตอนนี้บ่ต้องแล้ว แค่ขยัน เพิ่นเฮ็ดมาได้ 4 เดือน 5 เดือน เพิ่นละได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหา เพิ่นได้รับเครื่องมือช่วงตี 2 จ้ะ โทรมาหาเลย โทรมาหาปรียา คนขยันเลย ตี 2 เลยจ้ะ ผู้นอนก็นอนแล้วเนาะ เอาโทรศัพท์เข้าไปนอนนำว่า เสียงผู้ใดโทรมา เพิ่นว่า ข้อยได้แล้ว ข้อยได้เครื่องมือแล้ว เฮ็ดจั่งใดนี่ ว่าซั่น ข้อยคืออยากไปหาเจ้าแท้ ว่าซั่น ลาวว่า <laughs> ลาวดีใจ ข้อยคืออยากไปหาเจ้าแท้ ปรียาเอ้ย ว่าซั่น ลาวว่า เพิ่นอยู่ไกลจ้า อยู่คนละจังหวัดเลย ก็เลยบอกให้เพิ่นกดตั้งค่าไปเลย ดีใจนำเด้อจ้าผู้ใด นี่แหละจ้าความขยันของเฮา เฮ็ดตามระบบเพิ่นแนะนำมา ตามช่องใหญ่ๆ เพิ่นแนะนำมา เฮาก็มาปรับใช้ในช่องของเฮา ลงคลิปสม่ำเสมอ ขยันโพสต์ ขยันมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ เฮาได้มาแล้ว เฮายิ่งต้องขยันเด้อจ้า ไผๆ ก็อยากได้เนาะ เจ้าเป็นผู้หนึ่งที่โชคดีมากๆ เลย ที่ได้เครื่องมือนี่มา ในคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สิยาวเกินไปแล้ว ได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ จ้า